ค่ะขอขอบพระคุณนายธราเชษฐ์สุคนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง กรรมการและเลขานุการพสนอสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นอย่างสูงค่ะ และการวางพานพุ่มทั้ง 8 ชุดนะคะ ได้ดำเนินการไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งในขณะนี้นะคะ ขอให้พี่น้องลูกเสือนะคะ ที่อยู่ภายในแถวนะคะ